GMMTV Pro Teen School Tour สองพันยี่สิบห้า เปลี่ยนทีนให้เป็นโปรทีนกับจูเนียร์ ปณชัย ฝันให้ไกล แต่จำไว้ว่าต้องมีข้าวกิน
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณครู สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องของตัวเองให้น้องๆฟังครับ คือพี่จูเนี่ยเป็นนักแสดง แล้วก็ใช้ชีวิตในวงการบันเทิงมาปีนี้จะเข้าปีที่ สิบ แล้วครับ ถามน้องๆนักเรียนทุกคนก่อนเลยว่า มีใครแบบมีความฝันอยากเป็นแบบยูทูบบงยูทูบเบอร์อะไรอย่างงี้ไหม มีใครอยาก cast เกมไหม cast เกม มีใครอยากเป็น influ ไหม influ อุ้ย คนอยากเป็น influ เยอะนะ เนี่ยทุกคนก็คือมีความฝันที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าทันสมัยร่วมสมัยทุกคนอยากเป็นยูทูบเบอร์อยาก cast เกม อยากเป็น influ อยากเป็นนักแสดงมีใครอยากเป็นนักแสดงไหมครับ โอ้ยเยอะมาก เยอะมาก เยอะมาก แต่ความฝันพวกนี้เนี่ยเอ่อมันเป็นความฝันที่แบบใช้ใช้เวลาใช้ passion ใช้ความชอบมาก ๆ ก็วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าเอ่อกว่าจะมาถึงจุดที่พี่จูอยู่ได้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง คือ เนี่ยหลายคนในที่นี้มีความฝันพี่จูไม่มีครับตอนแรก ตอนที่แบบว่าอายุเท่าๆน้องๆทุกคนอ่ะพี่จูไม่มีความฝัน ไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร ไม่รู้ตัวเองอยากทำอะไร รู้แค่ว่าแบบว่าอยากใช้ชีวิตไปวันๆไปดูหนังกับเพื่อนโยนโบกับเพื่อน ระหว่างที่เพื่อนๆหลาย ๆ คนอ่ะเขาเขาอยากเป็นวิศวกร อยากเป็นหมอ อยากเป็นสถาปนิก พี่จูเพิ่งมารู้ตัวเองว่า เออ ไม่รู้จะเข้าคณะอะไรดี สิ่งเดียวที่พี่จูชอบเลยคือการดูหนัง ชอบดูหนัง ชอบดูซีรีส์ชอบแบบว่าต่อบทละครกับเพื่อน ก็เลยคิดว่า เออ คณะที่น่าจะเหมาะสมกับเรามากที่สุดน่าจะเป็นคณะนิเทศ โดยที่จริงๆเราก็ไม่รู้ด้วยนะว่าคณะนิเทศเนี่ยเขาสอนอะไร แล้วไม่รู้ว่า จะเอาไปใช้อะไรเกี่ยวกับการดูหนังได้มากน้อยแค่ไหน แค่ได้ยินมาว่าคณะนิเทศน่าจะเกี่ยวกับการแสดงเกี่ยวกับภาพยนตร์ จนพี่จูได้มาเจอความฝันของพี่จูตอนพี่จูเข้าปีหนึ่งมารู้ว่าตัวเองอ่ะชอบเล่นละครเวที ชอบแสดงมาก เพราะตัวเองได้ไป cast ละครเวทีของคณะ แล้วก็ดันได้ไปเล่นในปีแรกเลยครับ ก็เลยรู้ว่าตัวเองอะชอบละครเวทีมาก หลังจากนั้นอ่ะพอเรามีฝันแล้วมันเหมือนแบบว่ามันเหมือนเด็กผู้ชายที่แบบว่าเพิ่งมี puppy love ครั้งแรกอ่ะก็หลงมากรักมากอยากทำทุกอย่างที่มันจะเกี่ยวกับการแสดง ไม่ว่าเขาจะให้ไปเล่นเป็นตัวประกอบเล็ก ๆ น้อยๆ ไป cast โฆษณาใดๆเนี่ยพี่จูก็ไปหมดเลย ถือว่าแบบว่าเป็นประสบการณ์ แล้วก็ช่วงเวลาที่เรากำลังเรียนอยู่อ่ะเราไม่มีอะไรที่จะต้องเสีย คือความรับผิดชอบหลักของการของเราในการในการใช้ชีวิตในรั้วมหาลัยอะคือการเรียนหนังสือ เราก็ต้องเรียนจบมามีเกียรตินิยมที่ดี เพื่อที่เราจะเอาไปสมัครงาน แต่ตอนนั้นพี่จูไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้ แค่คิดว่าอยากทำในสิ่งที่ชอบก็คือการแสดง จนกระทั่งได้แบบว่าไปเข้าค่ายไปไปเซ็นสัญญากับค่ายค่ายหนึ่ง ได้เป็นนักแสดงของเขาได้เล่นซีรีส์ของเขา แล้วก็ใช้ชีวิตแบบนั้นอ่ะจนถึงจบปีสี่ ทีนี้เนี่ยมันเกิดปัญหาแล้ว เพราะว่าพอเราเรียนจบปุ๊บอ่ะสิ่งแรกที่เราต้องทำหลังจากเรียนจบ คิดว่าเราต้องทำอะไรครับ อะไรนะครับ ทำงานทำงาน คือนี่เป็นไม่รู้ว่ามันเริ่มจากอะไรนะ แบบค่านิยมที่ว่าเรียนจบปุ๊บต้องหางานทำทันที พี่จูเครียดกับสิ่งนี้มาก เพราะว่าระหว่างที่ทุกคนในรุ่นพี่จูเรียนจบแล้วอะทุกคนก็รีบหางาน แล้วก็รู้สึกกดดันมาตลอดว่าเออเราต้อง เมื่อเราไม่อยู่ในรั้วมหาลัยเราไม่มีความรับผิดชอบในการที่ต้องเรียนแล้วอะเราจะทำยังไงต่อดีแบบเราไม่มีข้ออ้างแล้วไงคือ คือเราไม่ได้ตื่นเช้ามาเรียนหนังสือ แต่ทุกวันนี้เราตื่นเช้ามาคือเราว่าง เราว่างเราก็ต้องใช้เงินกินข้าวไปนู่นมานี่กับเพื่อน เราแบบมีค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้อะเราก็ต้องหาวิธีอะไรก็ได้ที่ต้องเลี้ยงตัวเอง แล้วตอนนั้นอะคือในชีวิตพี่จูแบบไม่ได้มีงานในวงการบันเทิงเยอะขนาดนั้น แต่ว่ามันมีจุดเปลี่ยนอยู่จุดหนึ่งครับ คือ ช่วงที่พี่จูเรียนจบเป็นช่วงที่มีโควิด ปีแรกๆพอดีทำให้พี่จูรู้สึกว่า โอ้โห ยิ่งหนักกันไปใหญ่เลยคืองานในวงการบันเทิงอะปกติก็มีไม่มีอยู่แล้วอะยิ่งเป็นโควิดอะยิ่งไม่ได้ออกไปทำงานข้างนอกเลยอะ พี่จูก็คิดว่าเออเราควรทำไงดีวะหรือว่าเราจะยอมแพ้ในสายนี้แล้วเราก็ไปสมัครงานปกติตามคนอื่นทั่วไปไหมไปทำงานแบบว่าในออฟฟิศเราจะทิ้งความฝันเราแล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นเลย แต่พี่จูไม่ได้คิดแบบนั้น พี่จูรู้สึกว่า เราสามารถที่จะทำสิ่งที่เราชอบไปด้วยได้ แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่เบอร์หนึ่งของเรา งั้นเราต้องหาอย่างอื่นที่มันสามารถทำให้เราใช้ชีวิตอยู่ต่อแบบที่เราอยากใช้ได้ ไปหาเงินที่สามารถแบบว่าเลี้ยงตัวเองได้ และทำในสิ่งที่ชอบไปด้วย หลังจากนั้นอ่ะการแสดงของพี่จูจากที่เคยเป็นอาชีพอันดับหนึ่งของพี่จูก็หล่นหล่นลงมาเป็นอันดับสองอันดับสามไม่ได้แปลว่าไม่อยากทำนะ อยากทำอยู่ แต่รู้ว่าสิ่งนี้มันไม่สามารถเลี้ยงตัวเราเองได้ พี่จูก็เลยไปหา passion อย่างอื่น สมัยนั้นพี่จูชอบเก็บรองเท้าครับ แบบเป็นคนสะสมรองเท้า ก็เลยไปไปแบบว่าไปต่อคิวซื้อรองเท้ามาแล้วก็เอาไปขายต่อ หรือว่าแบบว่ารับ job เสริมเป็นแบบว่าการเขียนบท หรือว่ากำกับกำกับโฆษณาบ้าง ไปเขียนบทบ้างไป produce บ้างทำให้พี่จูแบบว่าได้ทำได้ลองทำหลาย ๆ อย่างในวงการบันเทิง แล้วก็เป็นเครื่องยืนยันด้วยว่าเออแบบไม่ว่าจะเป็นหน้ากล้องหรือหลังกล้องอ่ะเราก็ยังชอบที่จะทำสิ่งนี้อยู่ และยังยึดมั่นว่าอยากทำอยากทำสิ่งสิ่งนี้อาจจะไม่ใช่อาชีพหลัก แต่ขอให้มันเป็นอาชีพรองก็ได้ จนกระทั่งแบบว่าเออเราเราขายรองเท้าจนมันสามารถที่จะ ทำให้เราอยู่ต่อไปได้เดือนต่อเดือน คือมันก็ไม่ได้อยู่แบบคุณภาพชีวิตที่มันแบบว่าเราอยากจะให้มันอยู่ แต่ว่ามันก็สามารถที่จะไปเดือนต่อเดือนได้ เราก็มีความสุขในการทำสิ่งนี้ไป แล้วก็ตามล่าหาฝันเราไปด้วยครับ จนแบบว่าโชคดีพอหมดโควิดปุ๊บก็ได้เซ็นสัญญากับทาง GMMTV พอดี แล้วก็ได้มีซีรีส์เรื่องแรกครับ คือ Cherry Magic คือตอนนั้นเราก็รับทำอย่างอื่นไปด้วยนะ คือพี่จูก็กำกับโฆษณากับเพื่อนแบบว่าทำ side job ไปเรื่อยๆ คือไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองต้องมี อาชีพเดียวอ่ะ ไม่ได้รู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าเรายึดมั่นว่าเราอยากเป็นนักแสดง เราต้องเป็นนักแสดงอย่างเดียว จริง ๆ เราเป็นได้ทุกอย่างในโลกใบนี้ที่เราอยากเป็น เพียงแค่เราต้องบริหารเวลาของเราให้ดี เราจะอยากเป็นหมอแต่อยาก cast เกมไปด้วยก็ได้ อยู่ที่ว่าเรา balance กับมันยังไง พี่จูหา balance มันเจอในปีที่ เก้า ที่ สิบ พอดี พี่จูใช้เวลานานมาก ๆ กว่าจะแบบว่าสามารถทำอาชีพนักแสดงเป็นอาชีพของตัวเองได้ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าพี่จูอยากจะอยากจะทำอาชีพนักแสดงอย่างเดียวนะ ระหว่างที่พี่จูค้นหาตัวเองไปเรื่อยๆก็รู้ว่าจริง ๆ มีหลาย passion มากที่พี่จูอยากอยากทำแล้วก็อยากจะลอง พี่จูอยากเป็นนักแสดง จริงๆแล้วพี่จูก็อยากเป็นครูด้วย อยากแบบว่าอยากสอนอยากสอนหนังสือเด็ก ๆ คือก็มีหลายความฝันมาก แต่นั่นแหละ สุดท้ายแล้วพี่จูโชคดีที่พี่จูไม่ยอมแพ้ แล้วก็ยังคงหาเงินเลี้ยงชีพตัวเองไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งอ่ะเราสามารถที่จะ ทำความฝันของเราได้จริง ๆ เราสามารถเป็นนักแสดงแล้วเราสามารถที่จะหาเลี้ยงตัวเองได้จริงๆ สิ่งที่อยากจะบอกทุกคนน่ะคือในวัยนี้ทุกคนน่ะทุกข้อได้เปรียบของทุกคนคือทุกคนมีเวลา ทุกคนมีความรับผิดชอบอย่างเดียวคือการเรียนครับ อยากให้ทุกคนน่ะเรียนให้เต็มที่ เวลาที่มันว่างหลังจากนั้นน่ะนอกจากจะต้องมาติวสอบ อยากให้ทุกคนน่ะ enjoy กับการค้นหาตัวเอง อยากให้ทุกคนรู้ว่าตัวเองชอบอะไร ไม่ชอบอะไร อยากทำอะไร enjoy กับการทำสิ่งไหน ไม่ต้องกลัวว่ามันผิด ไม่ต้องกลัวว่า เอ้ย โอ้โหถ้าฉันทำสิ่งนี้แล้วมันจะเข้ากับฉันหรือเปล่าทำไปเลย นี่คือเวลาที่ทุกคนจะได้ลองผิดลองถูก ถ้าทุกคนยิ่งรู้ว่าตัวเองชอบอะไรเร็วเท่าไหร่อ่ะ เราจะยิ่งวางแผนชีวิตได้ง่ายขึ้น อยากให้ทุกคนใช้ชีวิตแบบไม่กดดันครับ ตั้งใจเรียน เชื่อฟังคุณครู แล้วก็แล้วก็ค้นหาความฝันของตัวเองให้เจอ แล้วก็พี่จูจะรอดูความประสบความสำเร็จของน้องๆทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ